สวัสดีครับ วันนี้อารมณ์ดีนิดนึง เพราะว่าถูกหวย <laughs> เลขที่บ้านนะครับ ถูกหวย นานๆทีถูกทีเนาะมีช่วงนี้แหละเพิ่งจะมาถูกหลังจากปีก่อนๆไม่ถูกเลย <laughs> ก็ยังไม่รู้ตัวเองควรเล่นหรือไม่ควรเล่นเล่นเดียนะครับ อ่ะ มาถึงUnknown Weekly ครั้งที่ 7 แล้วครับ episode ที่ 7เป็นอันที่ผมรอคอยมาแล้ว ก็คือการ renovate ห้องนะครับ renovate บ้านพักของน้องๆ ก็ รายการก็ฉายมาแล้วครับว่ามีการ renovate เรียบร้อยแล้วโดยบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งห้องนั่งเล่นสวยสว่างขึ้นเยอะเลย คือเขาอะฉลาด ว่าวันที่ให้เข้าหออะให้เข้าห้องพักอะครับ เขาให้เข้าตอนเย็นตอนคืนมืดๆ แล้วก็ทำสีทำแสงให้มันดูทึมๆ ให้มันดูน่ากลัว แต่พอเข้าจริงๆปุ๊บ วันที่เนี่ย episode เนี้ยที่เอามาฉายให้ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มัน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เพราะว่ามันใช้แสงช่วยเยอะมากเลย แต่ถามว่าดีไหมดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะจริงๆ อันนี้ต้องชื่นชมว่ามันดูน่าอยู่ขึ้นเยอะ มันดูไม่น่ากลัวแบบเมื่อก่อน ซึ่ง เด็กๆก็ค่อนข้าง happy กันนะครับ แล้วก็ เหมือนตื่นเต้นอะตัวเองได้ของเล่นใหม่ได้ที่อยู่ใหม่ ก็ ค่อยๆตามไปดูกันทีละห้องอะไรเงี้ยนะครับ ว่าห้องต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งก็จะมีการขิงกันแกล้งกันเกิดขึ้น ก็คือการแกล้งไปนอน แกล้งไปใช้ของในห้องไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ เหมือนเด็กๆเขาก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเนาะสบายใจกันมากขึ้น สำหรับห้องที่ผมเคยห่วงก็คือห้องของริคิมารุที่บอกว่าอยากได้สไตล์ยุโรป กลัวจะเป็นยุโรปโบราณ สรุปว่าเขาแต่งออกมาเป็นยุโรปแบบ modern European อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งค่อยโอเคขึ้นมานิดนึงก็คือบุหัวเตียงด้วยแบบ ด้วยผ้าบุแล้วก็มีเป็นลักษณะลายที่โค้งๆคล้ายๆ แนวแบบทางยุโรปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าแบบ โคมไฟที่เป็นคริสตัลอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูไม่ได้เยอะเกิน ก็ดูเรียบๆสีสันก็น่าอบอุ่นน่าอยู่ แต่มีไอ้ตอนที่ขำๆเลยนะ คือตอนที่ ไปห้องจางเจหยวน แล้วก็มีก้าก็บอกว่ามีเกวอคือแบบ เจหยวนมีเกวอขอฉันอะไร แล้วคือพวกป๋อหยวนแพทริกอะไรเงี้ยครับก็ล้อนีเก วอร้องเพลงที่เขาร้อง stage ที่2ขึ้นมานะครับ มันแบบจังหวะคำมันได้พอดีคือคลังคำศัพท์ของมิก้าเขาก็จะมีแค่นั้นเนาะคือ ถ้าเข้าใจว่าเคยเป็นเด็กแลกเปลี่ยนมาก่อนใช่ไหมครับ เราก็เลยเข้าใจว่าคลังคำศัพท์มันจะไม่เยอะแล้วเราก็ต้องใช้คำเดิมๆ แล้วอันนี้มันเป็นเนื้อเพลงที่มิก้าเคยร้อง มันก็เลยเข้าจังหวะโบ๊ะบะมากเลย ก็ตลกดีนะครับ ส่วนห้องที่อีกห้องหนึ่งที่ดูดีเลยนะ ก็คือห้องของ นี่ห้องคู่ของหลิวกับเคอร์นะครับ ก็ดูสะอาดดูสว่างคือมัน พอมันเปิดหน้าต่างมันมีแสงเข้าปุ๊บมันดูกว้างขึ้น มันดู น่าอยู่ขึ้นอ่ะ มันสว่างขึ้นจริงๆ แล้วก็มีห้องของ ห้องของมิก้าครับ ห้องของมิก้าเป็นห้องที่ผมมองว่าทำไมห้องมันเล็กๆเนาะ สงสาร <laughs> คือได้ห้องเล็กสุดเลย เล็กกว่าเพื่อนเขาอะนะครับ คือถ้าเป็นห้อง คนอื่นจะค่อนข้างมีพื้นที่เยอะ กว่า แต่ว่าของห้องมิก้านี่จะเล็กกว่า แต่รู้สึกว่าของมิก้าจะมีห้องน้ำในตัวเนาะ ก็เป็นข้อดีที่แลกกันไป แล้วก็ลักษณะห้องของมิก้าคือเปลี่ยนไปเยอะมาก กับอีกห้องนึงที่ผมชอบครับ คือห้องของหลินโม่ ห้องหลินโม่ชอบที่เขาเอา
为什么你有自己的
กบมาเล่น แล้วคือเป็นพวกกบที่เล่นกีตาร์เล่นเครื่องดนตรี คือถ้าใครเดินเดินจตุจักรจะเคยเห็นไอ้กบตัวเนี้ยเป็นของประดับบ้าน ก็คงมาจากจีนนั่นแหละ แล้วคือมันสูตรกับมันเหมาะมันสูตรกับ personality ของหลินโม่คือดูกวนๆดูตลกตลกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็มาทำท่าล้อเลียนดีดกีตาร์ด้วย แต่ห้องที่ผมชอบที่สุดนะ เอาจริงๆห้องที่ผมชอบที่สุดอะคือห้องของปอหยวน ปอหยวนเป็นห้องสีเบจ แล้วก็ตัดด้วยผ้าม่านแล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นที่เป็นสีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีขาวก็คือหลักๆ ห้องนี้ใช้ 3 สีมันมีลักษณะมันเป็น interior จริงๆอะ่ะคือมีการคุมโทนสี แล้วก็มีการใช้สีที่ตัดกันเล็กน้อย แต่ว่าใช้สีที่ ไม่รุนแรงเกินไป อันนี้ผมชอบ คือณปัจจุบันผมทำเรื่องผ้าม่านเนี่ยครับ แล้วก็เลยชอบดูว่า มีการจับคู่สียังไง การแต่งบ้าน ซึ่งการจับคู่สีเนี้ยเป็นสีที่รู้สึกอบอุ่น เป็นสีที่รู้สึกว่า เข้าไปแล้วมันน่ามัน welcome อ่ะ มันน่าเข้าไปนอน แล้วก็เป็นห้องที่ความจริงเนี่ยจัดให้ทั้งได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะ สีมันออกทั้งหวานทั้งนุ่มนวลอบอุ่นไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็เป็นกิจกรรมครับ เป็นกิจกรรมหลังจากที่ไปชมห้องเรียบร้อยแล้ว เป็นกิจกรรมทำบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างจีน เด็กๆก็ทำบ๊ะจ่างโดยที่มีเพื่อนๆที่เป็นคนจีนคอยช่วยพวกเด็กต่างชาติเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ในความ แล้วก็มันก็แอบมี moment <laughs> เพราะว่า moment นี้มันเกิดจากการที่ อะไรอ่ะ มันเกิดจากการที่เขาต้องทำภารกิจไปด้วย ซึ่งภารกิจเนี้ย แต่ละคนจะไม่รู้กันละกัน รู้แค่ของตัวเอง แล้วก็ต้องแอบทำภารกิจระหว่างที่ทำกิจกรรมนี้ไปด้วย ซึ่งภารกิจที่ ผมว่าจบได้แบบง่ายๆ งงๆ เลยคือของหลินโม คือการต้องป้อนอาหารเพื่อน3คน ทีเนี้ยเขาก็หลอกมั่วๆ อาศัยช่วงชุลมุนป้อนนายไปได้แล้วใช่ไหม
好，给你一个，
ปรากฏว่าแพทริกจ้องแบบ
给你一个，
คือ
都给一个，
ผมว่าตอนนั้นหลินโม่คงแบบตายแล้วโดนจับได้
哎，大家都都吃都吃啊。
ตายแล้วกูโดนจับอะไรเงี้ย จับได้ชัวร์เลย ปรากฏว่าไม่ นั่นคือการงอนของแพทริกการงอนว่าทำไมไม่ป้อนฉันด้วย คือเด็กกำลังโตนะครับ ชอบกิน <laughs> หลินโม่ก็เลยอ่ะป้อนด้วยเท่ากันเท่ากัน แล้วก็เลยแบบเนียนไปเลยแบบอ่ะฉันป้อนทุกคนเท่าเทียมกัน แล้วก็ยัดใส่ปากเธอ <laughs> ผ่านภารกิจง่ายๆซะอย่างนั้น แล้วก็มีภารกิจของเคอร์อิ๋วครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่ได้ด้วยใช้ความสนิทสนมเป็นส่วนตัว คือจะต้องทำให้คนหัวเราะโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากโดยที่ไม่ได้ส่งมุกหรืออะไรเงี้ยนะครับ เคอร์ก็เลยใช้วิธีให้แพทริกช่วยห่อบาจ่าง ซึ่งแพทริกเห็นบาจ่างของเคอร์แล้วก็แบบ เขินกันเองนั่นแหละ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่สวยก็เลยขำหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอก คือตามที่อ้าง ความจริงก็คือเขินกันเองแล้วก็เลยหัวเราะ ก็เลยเอาผ่านภารกิจเฉยเลย แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งครับ คือเวลาแต่ละคนที่ผ่านภารกิจอ่ะ จะแบบแอบมองกล้องอ่ะ แบบเฮ้ยผ่านแล้ว เอ้ยอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนแบบเฮ้ยรอดแล้วเว้ยอะไรเงี้ย กับอีกอันหนึ่งครับ ผมว่าอันเนี้ยยากที่สุดเลยคือของแพทริก ของแพทริกเป็นอะไรที่ยากที่สุดเลย คือจะต้องให้ ไปขอเฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่งได้ จากเพื่อนๆมาหนึ่งชิ้น ใครมันจะให้ แล้วคือมันแบบ แล้วมันเป็นอะไรที่โป๊ะง่ายสุดเลยอ่ะ มันเป็นโป๊ะง่ายสุดเลย เพราะมันไม่เกี่ยวกับกิจกรรมที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็แบบดูแบบอะไรของมึงอยู่ดีมาขออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแพทริกก็ฉลาดแหละ คือก็เลยขอเคอร์ แล้วเคอร์ก็ทำหน้าอึกอักอึกอัก คือตัวเองก็อยากได้ แต่คือน้องขอไง ปฏิเสธไม่ได้อะเป็นไฟล์บังคับว่าห้ามปฏิเสธอารมณ์นั้น ก็เลยแบบ ยิ้มยิ้มอะเออ เออ ให้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ผมว่าในใจลึกๆอะเคอร์รู้ว่าแบบนั่นคือภารกิจ <laughs> รู้ว่าแพทกำลังทำภารกิจเลยช่วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ตามใจแพทมาก แล้วก็นี่ครับเป็น อันที่ยากสุดที่ผมรู้สึกนะ แต่อันที่ง่ายสุดอะเป็นของปอหยวน ของปอหยวนง่ายสุดคือให้ถือกล้องไว้ ให้ถือกล้องจนจบภารกิจ ก็โคตรง่ายเลยเนาะ คือไม่ต้องไปยุ่งกับใคร ทำเป็นเหมือนจะถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ โดยรวมแล้วถือว่าทุกคนชนะภารกิจนี้ แล้วก็ให้รางวัลครับ เป็นแก้วน้ำขวดน้ำรูปสับปะรด อันนี้ผมชอบสับปะรดสวยเนาะ เป็นแก้วสวยมากเลยอ่ะ เอ้ย เป็นขวดน้ำเอาไว้ใส่ ถ้าใส่แบบแต่งบ้านหรือว่าใส่ในตู้เย็นน่าจะสวยดี กับเป็นแก้วน้ำรูปปลาคาร์ฟ ต่อกันปุ๊บเป็นปลาคาร์ฟ แต่อันเนี้ยผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟมากเลยนะ เคยมีบ่อ 27 ตัน เคยเพาะแบบได้เป็นแสนๆตัวแล้วเอาไปลงบ่อดินอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงไง ด้วยสภาพบ้านไม่เหมาะ ก็ ถ้าเป็นผมผมคงแบบพุ่งเข้าหาเลยอะปลาคาร์ฟแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยสวยสำหรับผมมันไม่ค่อยดูเป็นปลาคาร์ฟสีสันมันไม่ถึงอะ แล้วก็กิจกรรมถัดไปของเขาคือเป็นการเลือกของหัวหน้า ถึงเวลาแล้วเลือกหัวหน้าทีมนะครับเป็นคนคอยช่วยดูแลเพื่อนๆก็มีการโหวตมันเกิดขึ้นให้ทุกคนเลือก เขาให้ สมัครก่อนว่าใครอยากทำหน้าที่นี้ก็มีอยู่2คนก็คือปอหยวนแล้วก็หลิวยี่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกมีรายชื่อมาให้แล้ว2คนนี้แล้วก็เลือกเอาอันใดอันหนึ่งแล้วก็ใส่ในโบว์แล้วก็ให้2คนปอหยวนกับหลิวว่าเป็นคนนั่งดูกันเองว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับไม่ได้บอกว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ประกาศออกมาคือคนที่ได้คือหลิวยี่ครับหลิวยี่ได้เป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็น center ด้วยควบกันเลย2ตำแหน่งโดยที่มีปอหยวนเป็นผู้ช่วยเป็นรองหัวหน้านะครับก็เป็น เป็น2คนที่ผมก็เล็งมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ2คนนี้ดูมีวัยวุฒิ และมีคุณวุฒิคือมีวุฒิภาวะมากเพียงพอที่จะดูแลเพื่อนๆนะครับดูเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วก็ ที่สำคัญตำแหน่งนี้ผมว่าน่าจะต้องให้คนจีนให้น้องเด็กจีนเพราะว่ามันต้องสื่อสารคุยกับคนอื่น ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันว่าเด็กต่างชาติคงไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้เท่าไหร่เพราะว่าอุปสรรคด้านภาษา คือถามว่าพูดได้ไหมได้แต่มันยังไม่ถึงดีถึงขั้น ติดต่องานหรือว่า brief งานเพื่อนคุยงานเพื่อนคุยคำศัพท์เฉพาะอะไรเงี้ยเพราะนั้นหน้าที่นี้ก็ให้เด็กจีนไปแล้วกันนะครับน่าจะเหมาะที่สุดแล้วโอเคก็จบไปสำหรับ episode นี้สำหรับโดยส่วนตัวก็ชอบมากครับที่ห้องมันทำใหม่แล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่า ในฐานะที่คุณได้เงินไปตั้งเยอะแล้วมันเป็นเมืองจีนมันมีตัวเลือกเยอะมากๆทำไมคุณหาบ้านได้แค่นี้ทำไมต้องเป็นบ้านที่เป็นสองหลัง connect กันทำไมไม่เป็นหลังเดียวไปเลย โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเหตุผลของเขาคือเขาไม่ลงทุน เลือกที่ไปเช่าบ้านราคาถูกได้ ก็ save งบไปแถมรู้อยู่แล้วตัวเองมีสปอนเซอร์เฟอร์นิเจอร์ได้ฟรี แล้วได้คอนเทนต์อีกว่าทำบ้านไม่สวยให้มันสวยขึ้นมาได้สปอนเซอร์ก็ถูกใจอีกตัวเองก็ไม่ต้องลงเงินคือมีแต่ได้กับได้นะครับซึ่ง ตัวผมว่าลงทุนหน่อยไหมลงทุนสักหน่อยเถอะ ประมาณนั้นนะครับแต่มันก็จบไปแล้วแล้วก็ห้องมันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับเพียงแค่ว่าตัวโครงสร้างบ้านผมว่าไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นหลังเดียวกัน อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคจบไปแล้วกับ episode ที่ 7 ของ Unknown Weekly เดี๋ยวรอดูครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะว่าน้องๆก็เริ่ม มีงานออกไปเต้นนู่นเต้นนี่ที่นั่นที่นี่กันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆคนก็ได้งานพรีเซนเตอร์เยอะมาก หลายๆคนก็ได้จนแบบ ออกแล้วออกอีกอ่ะออกจากบ้านพักออกแล้วออกอีกไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานน้องกันต่อไปแล้วกันและครั้งหน้าเขาจะทำอะไรเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย